สวัสดีครับเพื่อนๆมาเรามาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับพี่แมวดำนำโชคนะครับผมคนเดิมรูปหล่อคนนี้นะครับ มาวันนี้ก็อยู่กันที่ 22fun นะครับผม 22fun บริการดีๆ ปลอดภัย 100% นะครับ ขยี้ได้ใต้คลิปนะครับผมมาวันนี้ทุน 14,000 ครับ แม่สาวเผ่าเดี๋ยวก็จะขยี้ให้นะครับ มาเลย จวดจวดหน่อยวันนี้ 40 นะครับเบส ลุยไป มา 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 คึกอะไรเนี่ย วันนี้คึกอะไรเนี่ย <laughs> มา ดูเพื่อความบันเทิงนะเพื่อนนะ ไม่แนะนำให้เล่นตามกันนะครับผม เล่นตามแล้วมาเสียก็มาโทษกูเล่น กูเล่นโกง กูเล่นนู่น กูเล่นนี่อีกนะครับไอ้แมวมึงมีสูตรไม่แบ่งเฮ้ยแมวมึงแตกจริงหรือเปล่าอย่างนี้อีกนะโอ้โหกูละเซ็งเลยกูสามเล่นให้ดูกูเหนื่อยแล้วเนี่ย กูเหนื่อยเนี่ยกูไม่เล่นให้มึงดูเนี่ย มาดิ scatter เข้ามาดิครับมา โอ้โหนมเด้งมาเลยนะครับ ชอบเกมนี้ตรงเวลา scatter เข้านะครับ ที่ลุ้น scatter เข้าไม่ได้หวังกำไรนะครับ หวังดูนมแม่สาวเผ่านะครับ <laughs> ยอก ไม่ใช่นะครับ หวังจะแตกสัก100,000นะครับ มา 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 คูณ6แล้วนะครับ ตอนนี้อีก5ทีนะครับ เฮ้ย ยังไงเนี่ย จะ24 บาทจริงเหรอ ถ้ามึง24 บาทนี่ไม่ใช่แล้วนะ <laughs> มึงเฮ้ยไม่ใช่แล้วนะ เฮ้ยยังไงเอ้ยตกใจหมดตัว24 บาทแต่96 บาทก็ยังไม่ใช่อยู่ดีนะ160 บาท โอ้ย กูเหนื่อยใจกับมึงเนี่ยมาดอกนี้ยังไงต่อไหมต่อไหมไม่ต่อ โอ้โห280มาก็ดีกว่า24 บาทนะ มา <laughs> เพิ่ม bet กันหน่อยนะ bet 60นี่ไงดอกนี้เข้ามาเด้ J J เข้ามาเด้ J กับ Q เรียบร้อย K K ไง K ไม่ลง K ลงหน่อย K โอ้โหเต็มกระดานเลย K ไม่ยอมลงว่ะเฮ้ย โอ้โหหมุนนานหมุนนานมา ยังไงเข้าไหมเข้าไหมเข้ามาโอ้โหเงียบกิ๊บ <laughs> Q มาแล้วนะ J ลงมาหน่อยโอ้โห J ไม่ลงเลยว่ะ K ลงมาแล้วยังไงต่อไม่ต่อเลย มาดิ bet 100ลุยไป ลุยไป โอ้โห A ขาดไปช่องเดียวนะครับ มา J ก็ขาดไปช่องเดียวอีกแล้วนะครับ มันไม่มีอะไรได้ดั่งใจนะกูซื้อแม่งเลยสัตว์ กูซื้อแม่งมา กูไม่รอมึงแล้วมา นี่ไงกูได้ดูนมแม่สาวเผาแล้วมา มา10 ที มาเลย ยังไงอ่ะ ยังไงอ่ะยังไงอ่ะ เอออกแล้วครับยังไงอ่ะ10ลงไหม10ลงดิเต็มจอไปดิยังไงอ่ะยังไงต่ออ่ะ ไม่ต่อเนื่อง10เต็มจอไปอีกดอกดิ ยังไงยังไงเจมาคูณไปคูณไปก่อนคูณ10มา คูณ11มาคูณ12จ้ะคูณ12 14จ้ะมา14มา คูณ16มา16มาคูณไปก่อนคูณไปก่อนอู้หูอยากได้คูณเยอะๆนะครับ โอ้โห2,200นะครับผม เรียบร้อยนะครับมา ยังไม่สะใจพี่แมวนะขออีกได้ไหมขออีกขออีกมา เอาอีกเอาอีกเอาอีกเจดอกนี้เรียบร้อย เจลงไหม เจไม่ลงแต่เคออกเฉยว่ะ เจขาดไปช่องเดียวนะไม่งั้นมึงวายออกอีกนะครับ 4,500 นะครับมา โอ้ย เจ็บคอพูดแรงไปหน่อยนะครับดีใจเกินไปหน่อยนะครับดีใจเวอร์ออกหน้าตานะครับเหมือนแตกแสนไอ้ควย 7,500 อ่ะครับผมมา ลุยต่อ bet 100ยังไงก็ต้องลุยต่อนะครับเพราะยังกำไรยังหมอยหมาอยู่เลยนะครับกำไรยังแบบหางอึ่งอยู่นะครับ มันต้องเยอะกว่านี้ นี่ไง ดอกนี้ ลั่นๆถ้าต่อเนื่องแล้ววายเต็มๆเมื่อกี้ มาต่อไหมไม่ต่อเค ยังไงต่อโอ้โหไม่ต่อเนื่องให้กูเลย ซื้อไม่อีกรอบเลยกูหมั่นไส้ <laughs> กูหมั่นไส้กูซื้อไม่อีกรอบเลยมาเด้มาเล่นกับคนบ้าเลือดอย่างกูด้วยมาดิ เรียบร้อยดูนมมาขอ stop ได้ stop ตรงไหนเนี่ยปุ่ม stop อยู่ตรงไหนเนี่ย แม่ เรียบร้อยอีกหนึ่งดอก10ลงมา ไม่มีเลย10 J อีกหนึ่งดอกคูณไปก่อนลูกคูณไปก่อนลูก คูณ6ละ คูณไปก่อนลูก คูณ8ไปก่อนลูกอ่ะไปคูณไปก่อนลูกคูณ10ไปก่อนลูกอ่ะ ไปคูณไปก่อนลูกคูณไปก่อนลูกคูณไปก่อนลูกคูณ12แล้วคูณ12แล้วยังไงต่อ ไม่ต่อเนื่องไม่คูณต่อเลยคูณต่อหน่อยโอ้โห5ทีคูณต่อหน่อยเฮ้ยคูณต่อหน่อยดิคูณไปก่อนคูณ14 10 14 16โอ้โหดอกนี้มาเลยมาเลยกูรอจังหวะนี้แหละ 5,600 จ้า เฮ้ยเป็น 6,100 นะครับผม mega super mega นะครับ สวยงามมาเด็กคูณไปอีกคูณ20แล้วอย่าหยุดลูกอย่าหยุดลูกอีก3ทีลูกขอละ ขอละ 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 ยังไง ยังไงยังไงจะซ้อน scatter ไหมจะซ้อน scatter อีกสักดอกไหมล่ะเอาไหมเอาไหมกูยังไม่เหนื่อยนะเอาโอ้โหแม่งไม่ได้ ไปที่สุดท้าย จบไปที่ 8,200 นะครับผมโอ้โหบวกนะครับบวกมากี่พันวะเนี่ย บวกมาหลายพันอยู่นะครับ แต่ไม่รู้กี่พันนะครับ จำไม่ได้นะครับจำทุนไม่ได้โอเควันนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเพื่อนๆบวกกันมาแล้วนะครับก็ออกไปขยี้เกมอื่นกันบ้างนะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ ขอตัวแยกย้ายนะเพื่อนๆนะดูเพื่อความบันเทิงและความสะใจเท่านั้นนะเพื่อนๆนะอย่ามาเล่นตามกันนะครับผมโอเควันนี้เราก็อยู่กันที่ 22fun นะครับผม ไปแยกย้าย